สวัสดีครับพบกับ Nakashima Mark Channel วันนี้เรามีข้อมูลดีๆมาฝากเพื่อนๆอีกแล้วนะครับ แต่ก่อนอื่นฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Nakashima Mark Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไป โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูล เพราะการผลิตคลิปหรือการตอบคำถามเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะครับ
เวลาที่รู้ว่าแฟนนอกใจเป็นใครใครก็เจ็บแต่เราเลือกที่จะระบายความเจ็บที่ไม่ลดคุณค่าของตัวเองได้นะครับเพราะสาวๆหลายๆคนเวลาที่เสียใจก็มักจะขาดสติเผลอทำอะไรที่ดูไร้ค่ามากๆไปซึ่งนอกจากเขาจะไม่กลับมาแล้วยังเป็นการทำร้ายตัวเองอีกด้วยเพราะฉะนั้นวันนี้ Nakashima Mark Channel จึงมีข้อมูลดีๆเพื่อที่จะได้มาดึงสติเพื่อนกันแล้วส่วนข้อมูลจะเป็นอย่างไรบ้างนั้นลองตามเราไปดูพร้อมกันเลยดีกว่านะครับนาย หกข้อห้ามอย่าทำตอนแฟนนอกใจคุณจะดูไร้ค่าในทันทีนะครับ มาเริ่มกันที่หนึ่งห้ามโวยวายเสียงดังบ้านแตกเสียงที่มันดังมากๆแวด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 มีแต่จะสร้างความรำคาญให้เขาออกห่างจากคุณไปไกลกว่าเดิมนะครับลองเปลี่ยนมานิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหวดูนั่นแหละดูมีค่ามากกว่าเยอะเลยนะครับ สอง ห้ามทำร้ายร่างกายใครการทุบอกชกตีเขามันไม่มีค่าอะไรเลยเปลืองแรงเปล่าๆยิ่งทุบยิ่งดูเป็นผู้หญิงที่ไม่ฉลาดนะครับและที่สำคัญห้ามไปทำร้ายร่างกายมือที่สามเด็ดขาดเพราะนั่นจะทำให้คุณเป็นนางร้ายไปในทันที สาม ห้ามทำร้ายตัวเองประชดรักการปล่อยเนื้อปล่อยตัวจนเสียผู้เสียคนมันไม่ได้ส่งผลดีกับใครเลยนะครับมีแต่จะทำร้ายตัวคุณเองลองคิดดูนะครับว่าเขามีสิทธิ์จะทำให้ชีวิตของคุณตกต่ำในขนาดนี้เชียวหรอเพราะถ้าเป็นอย่างนั้นถ้าเลือกได้นะครับเดินหน้าต่อไปดีกว่าแล้วขอเตือนไว้ก่อนอย่าคิดสั้นฆ่าตัวตายเด็ดขาดเพราะมันยิ่งแสดงให้เห็นว่าคุณไม่รักแม้กระทั่งตัวคุณเองแล้วใครเขาจะมารักคุณล่ะครับ สี่ ห้ามเอาเขาไปประจานให้โลกรู้ปัญหานี้เป็นเรื่องของคนสองคนอย่านำความผิดของเขาไปประจานให้โลกรู้เลยนะครับเพราะจะทำให้คนที่เคยรักกันกลายเป็นคนที่เกลียดกันไปชั่วชีวิต ห้า ห้ามขอร้องให้เขาเลือกเราคนหลายใจอย่างเขาไม่มีค่าพอให้คุณลดศักดิ์ศรีไปขอร้องความรักจากเขานะครับยิ่งคุณกอดเขาไม่ให้เขาไปคุณจะยิ่งดูไร้ค่ามากยิ่งขึ้นลองเปลี่ยนมาเป็นคนที่เข้มแข็งปล่อยเขาไปตามเวรตามกรรมของเขาไปรับชะตากรรมของเขาผู้หญิงดีๆอย่างคุณยังหาได้อีกเยอะนะครับ หก ห้ามยอมรับสภาพเราสองสามคนนี่คือสิ่งที่โง่ที่สุดที่คนเราไม่ควรจะทำอย่าได้ยอมรับสภาพที่เขามีคนรักเพิ่มเข้ามาอีกคนเด็ดขาดเพราะนั่นบ่งบอกว่าคุณไม่รักตัวเองเอาซะเลยไม่มีใครควรค่าแก่การต้องมาใช้ชีวิตร่วมกับคนอื่นหรอกนะครับคุณไม่มีทางจะมีความสุขแน่ๆผู้ชายเห็นแก่ตัวแบบนี้ไม่ต้องเสียดายตัดเขาไปเลยแล้วชีวิตของคุณจะดีขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อเลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับ ถ้าเพื่อนๆได้รู้ข้อห้ามทั้ง หก ข้อนี้แล้ว ก็อย่าทำเลยนะครับ หันมารักตัวเองให้เยอะๆ แล้วคุณจะได้พบชีวิตใหม่ที่สดใสอย่างแน่นอน อย่างไรก็ดี ท่านเพื่อนได้รับฟังข้อมูลนี้แล้ว มีความคิดเห็นเพิ่มเติมประการใด หรือมีข้อมูลเพิ่มเติมอย่างไร อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ Nakashima Mark Channel รับรองเลยว่าเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆคนอื่นๆอย่างแน่นอนนะครับ
เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับข้อมูลในวันนี้ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก แก๊งบิวตี้ ดอท คอม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Nakashima Mark Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไปโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลเพราะการผลิตคลิปหรือการตอบคำถามเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะครับอยากรู้อยากทราบข้อมูลใดๆคอมเมนต์ใต้คลิปสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ